หากย้อนเวลากลับไปสัก ห้าถึงหก ปีที่แล้วครับ ชื่อของปีกที่มีความเร็ว มีทักษะที่ดี มีจินตนาการอันเหลือล้น และเปลี่ยนไปด้วยพรสวรรค์ ชื่อของเอเดน อาซาร์ครับจะถูกนึกถึงเป็นชื่อแรกๆ แต่ไม่น่าเชื่อครับว่าระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี เขาจะกลายเป็นแข้งที่ถูกประทับตาว่าเป็นการซื้อขายที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรอัลมาดริดครับ ตัวรุกชาวเบลเยียมครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในยูนิฟอร์มสีน้ำเงินของเชลซี เขาเป็นหัวใจในเกมรุกที่พาสิงห์บลูคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย จนทำให้ยักษ์ใหญ่จากสเปนอย่างเรอัลมาดริดทุ่มเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรคว้าตัวมาร่วมทีมในปี สองพันสิบเก้า อย่างไรก็ตามครับชีวิตในเมืองหลวงของสเปนไม่ได้สวยงามเหมือนที่อังกฤษ อาซาร์ไม่เคยได้เป็นแข้งตัวหลักของราชันชุดขาวเลยสักครั้ง แม้จะกวาดความสำเร็จร่วมกับทีมได้หลายรายการ แต่สถานะของเขากับเรอัลมาดริดเป็นเพียงแค่ส่วนเกินเท่านั้น และถูกเรอัลมาดริดยกเลิกสัญญาเป็นที่เรียบร้อย เพราะอะไรนักเตะมากพรสวรรค์ที่ทีมอย่างมาดริดยอมทุ่มเงิน หนึ่งร้อย ล้านยูโรกับล้มเหลวไม่เป็นท่าในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบว อย่างแรกคือเขาถูกคาดหวังมากจนเกินไป ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเรอัลมาดริดคือทีมยักษ์ใหญ่ที่ไร้ปัญหาเรื่องการเงินแต่เราก็มักไม่ค่อยเห็นพวกเขาทุ่มเงินซื้อนักเตะด้วยค่าตัวระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโรบ่อยนัก ซึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับมีเพียงแค่แกเรตเบลและเอเดนอาซาร์ที่มีค่าตัวเกิน หนึ่งร้อย ล้านยูโร ซึ่งจำนวนเงินดังกล่าวครับมันจึงทำให้อาซาร์มีความกดดันไม่มากก็น้อย นับตั้งแต่วินาทีที่เขาชูเสื้อสีขาวต่อหน้าสื่อและแฟนบอลมิหนำซ้ำครับอาซาร์ยังถือเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของสโมสรอีกด้วยที่จำนวน หกแสน ยูโรต่อสัปดาห์ นอกจากนี้ครับอาซาร์ยังได้รับเสื้อหมายเลขเจ็ดซึ่งเป็นเบอร์ที่ตำนานอย่างคริสเตียโน Ronaldo เคยใส่ ถึงแม้ว่าอาซาร์ครับจะไม่ได้รับเบอร์เจ็ดต่อจาก Ronaldo แบบโดยตรง เพราะมีช่วงเวลาสั้นๆที่มาริโน ดิอาซเคยใช้ แต่แน่นอนแหละครับว่าชื่อชั้นระดับอาซาร์เขาจึงถูกแฟนบอลนับหมื่นนับแสนชีวิตที่คอยบอกว่าเขาจะทำได้ดีบนเสื้อหมายเลขเจ็ดต่อจาก Ronaldo เพราะด้วยอายุที่กำลังพีคและการผ่านประสบการณ์อย่างโชกโชนในพรีเมียร์ลีกจึงทำให้แฟนบอลทุกๆคนครับไม่มีใครไม่คาดหวังในตัวของอาซาร์ต่อมาก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บและสภาพจิตใจครับตลอดระยะเวลา แปด ปีบนพรีเมียร์ลีกครับอาซาร์แทบไม่เคยเจ็บหนักเลยสักครั้ง ทั้งๆที่ขึ้นชื่อว่าลีกที่เข้าปะทะกันหนักหน่วงที่สุดในโลก แต่ไม่รู้ว่าทำไมครับยามที่อาซาร์ก้าวขาลงสนามที่สเปน เขาถึงกลายเป็นแข้งกระดูกยุงไปซะอย่างนั้น อาซาร์ครับไม่เคยได้ลงเล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยสักครั้ง เล่นสามวันดีสี่วันไข้อยู่ตลอด อดีตกัปตันทีมชาติเบลเยียมครับอยู่เรอัลมาดริดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่ได้ลงเล่นไปเพียงแค่ เจ็ดสิบหก นัดรวมทุกรายการ ซึ่งถือเป็นจำนวนที่น้อยเอามากๆหนึ่งปัจจัยครับที่อาจจะทำให้อาซาเจ็บอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือน้ำหนักตัวที่เยอะจนเกินไป เพราะเราจะได้เห็นภาพอยู่บ่อยครั้งครับว่าอาซาเริ่มมีพุงและหุ่นก็ดูไม่ firm เหมือนสมัยอยู่กับเชลซี ซึ่งเรื่องอาการบาดเจ็บครับมันก็ส่งผลถึงเรื่องสภาพจิตใจด้วยเช่นกัน เพราะเมื่ออาซาล้างสนามไปนานๆ มันทำให้เขาขาดความต่อเนื่องครับ จังหวะการเลี้ยงกินตัวที่เคยทำได้ก็ทำไม่ได้ จังหวะไหนที่ควรจะ speed ถึงก็ไปไม่ถึง เรื่องนี้ครับมันจึงส่งผลให้อาซาขาดความมั่นใจไปเยอะ ไม่กล้าเลี้ยงกล้าลุยเหมือนสมัยกับเชลซีอีกแล้ว และเหตุผลสุดท้ายครับนั่นก็คือเด็กหนุ่มที่ชื่อว่า Vinicius Jr. การเล่นปีกซ้ายครับพร้อมเสื้อหมายเลขเจ็ดอยู่ข้างหลัง แน่นอนว่าอาซาถูกคาดหวังให้เป็นตัวตายตัวแทนของคริสเตียโน Ronaldo แต่ทว่าเมื่อเขาครับไม่สามารถแสดงฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจให้แก่ผู้จัดการทีมได้ จึงทำให้อาซาตกเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นครับ ซึ่งตัวสำรองที่ขึ้นมาแทนอาซาอย่าง Vinicius Jr. ก็กลับทำผลงานได้ดีเกินความคาดหมายครับดาวรุ่งชาวแซมบ้าเล่นร่วมกับคาริมเบนเซม่าได้อย่างยอดเยี่ยม และประสานงานกับผู้เล่นคนอื่นๆได้อย่างเข้าขารู้ใจ ยิ่งเล่นก็ยิ่งดี ต่างจากอาซาครับที่ยิ่งเล่นยิ่งแย่ และไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้เหมือนกับวินิซิอุสไม่มีจังหวะกระชากให้แฟนบอลได้ร้องว้าวเหมือนกับที่ปีกบราซิเลียนทำได้ จึงทำให้อาซาครับตกไปเป็นเพียงแค่ตัวสำรองของวินิซิอุสอย่างถาวร และแย่ไปกว่านั้นครับเขายังไม่ใช่ตัวเลือกแรกยามที่ทีมไม่มีวินิซิอุสด้วยซ้ำในวันที่เขาย้ายเข้ามาครับเอเดนอาซาถูกทุกฝ่ายประเมินว่าจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน การันตีได้จากผลงานในอดีตครับซึ่งเราก็คิดเห็นเช่นนั้น แต่พอเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าครับอาซาก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้เสียทีครับพรสวรรค์ของเขาได้ถูกอาการบาดเจ็บกลืนกินไปเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นการแยกทางของทั้งสองฝ่ายน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ครับแม้เรอัลมาดริดครับจะเป็นความฝันของอาซามาโดยตลอด แต่มาถึงเวลายอมรับความจริงแล้วว่า ความฝันกับความจริงมันช่างแตกต่างกันซะเหลือเกิน